สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็มา Update ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีข่าวสารสำคัญสำคัญจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีผู้เสนอ proposal เกี่ยวกับการที่จะสร้างกระเป๋า Terra Station เป็นของตัวเราเองนะครับโดยที่ไม่พึ่งพากับทีม ที เอฟ แอล หรือว่าทีมเดิมกระเป๋าเดิมที่เคยใช้ก่อนหน้านี้นะครับ proposal นี้ได้กลับมาเขียนใหม่อีกครั้งนะครับหลังจากที่เคยเสนอไปแล้วหนึ่งรอบเนาะแล้วก็ไม่ผ่านนั่นเองก็มีการออกมาแก้ไขหรืออธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ Validator ได้เข้าใจว่าตอนนี้เราต้องการอะไรนะครับโอเคครับแล้วก็มีข่าวสำคัญสำคัญเกี่ยวกับคุณซีซี่เนาะได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับข่าว FUD ต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันมาจากไหนและเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มีอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับ Binance นั่นเองนะครับและจากที่โพสต์ที่เห็นจากหน้าปกคลิปนะครับก็คือเหรียญ Luna Classic ติดอันดับสามหรือว่า top สามที่คนไทยชื่นชอบนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข่าวสารกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเรามาดู Crypto Bubble กันก่อนนะครับวันนี้ก็แดงลูกโตๆแล้วก็มีเขียวกันบ้างประปรายนะครับ Luna Classic วันนี้เราแดงแป๊ดเลยนะครับก็คือร่วงยับจากเก้าร้อยกว่าๆเนาะที่ตอนแรกเราหวังว่ามันจะพุ่งไปถึง หนึ่งพัน นะแต่ก็ไปไม่ถึงฝันนะครับ <laughs> ก็มีการย่อลงมานะครับด้วย Bitcoin เนาะเขาย่อเราก็ย่อตามนั่นเองนะครับเหรียญพี่ใหญ่พาร่วงนั่นเองครับโอเคครับจุดสูงสุดของเมื่อวานนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับในช่วงเวลา สามทุ่มครึ่งนั่นเองของเมื่อวานนี้นะครับและจุดต่ำสุดนะครับอยู่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับณช่วงเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบ นั่นเองหรือว่าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับราคาของเขาได้อยู่ในจุดต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง LUNC นั่นเองนะครับแล้วก็อันดับของเขาอยู่ที่อันดับที่ แปดสิบห้า นะครับใน Crypto Bubble นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับมีการดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยเนาะกระจึงหนึ่งมากกว่า <laughs> โอเคครับถึงแม้จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกระแสการพัฒนาหรือการ Update การพัฒนายังไงก็ตามนะครับราคาก็ยังคง sideway ออกข้างเนาะยังอยู่ใน range ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย นะครับยังไม่ทะลุถึง หนึ่งพัน นั่นเองนะครับโอเคครับเรามาดูเจ้าตัว Bitcoin Halving Countdown กันดีกว่านะครับเหลือเวลาอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า วันแล้วก็เหลือบล็อกอีก สี่หมื่นเจ็ จ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บล็อกนั่นเองครับ ส่วนราคา Bitcoin นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ ราคา Bitcoin อยู่ที่ สามหมื่น กับอีก ห้า ดอลลาร์นะ ก็วันนี้ก็ร่วงมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญ Bitcoin นะ มีเห็นแวบๆนะครับ ในวันนี้ผมเห็นว่า Bitcoin นั้นร่วงลงไปถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นิดๆเนาะ แปดร้อย หรือ เก้าร้อย นะครับ ก็มีการร่วงลงไปค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ จาก สามหมื่นพัน เนาะ ก็ย่อลงไป สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ขออย่าหลุดบ่อยละกันเนาะ สามหมื่น เนาะ ขอให้ยืนทรงไว้ตรงนี้ให้ได้นะครับ ยืนอยู่ในจุด สามหมื่น ให้ได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ พี่ตีซีซี่เรานะครับ ได้ออกมาเผยว่ามีคนหนึ่งบุคคลนั้นคือใคร <laughs> ได้ออกมาปล่อยข่าว FUD นะครับ อย่างต่อเนื่องนะ เพราะ Binance ไม่สนับสนุนในโปรเจกต์ของเขานะครับ ก็เลยเหมือนโกรธแค้นอ่ะ ไหนๆก็ไม่สนับสนุนทำร้ายแม่งเลย <laughs> ก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดี ใครไม่เห็นด้วยเราอย่าไปโกรธแค้นเขานะครับ เขาอาจจะคิดในอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวข่าว FUD ต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระดานเทรดดังนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นกระดานเทรดของ Binance นั่นเองนะครับ ทาง Binance นะครับ หรือว่าพี่ตีซีซี่ได้ออกมาแถลงการชี้แจงเกี่ยวกับการปลดพนักงานด้วยนะ น่าจะเป็นข่าวนี้หรือเปล่าที่ทำให้บิตคอยน์ร่วงก็ไม่แน่นะครับ พี่ตีซีซี่ได้ระบุว่าหรือว่าได้กล่าวว่าบุคคลที่เผยแพร่ข่าว FUD เกี่ยวกับ Binance อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับ เขามีแรงจูงใจส่วนตัวเกี่ยวกับพี่ตีซีซี่หรือเปล่านะ โดยพี่ตีซีซี่ได้บอกว่าบุคคลดังกล่าวนั้นเคยได้เสนอโปรเจกต์ของตนเองไปยัง Binance Lab นะครับ เพื่อขอเงินระดมทุนจากบริษัทนะ แต่สุดท้ายก็โดนตอบกลับว่าไม่อนุมัตินั่นเองนะครับ หรือว่าไม่ผ่านนะ ก็เลยทำการ FUD ข่าวแกล้ง Binance นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมรู้ว่าชายคนหนึ่งนะครับที่เผยแพร่ข่าว FUD เกี่ยวกับ Binance อย่างต่อเนื่องนั้นคือใครนะครับ เนื่องจากผมไม่สนับสนุนเขา หรือผมไม่ได้ให้ทุนเขาในการทำโปรเจกต์นั้น เขาเลยจัดการแกล้งผมนั่นเองนะ <laughs> เป็นคำพูดของพี่ตีซีซี่นะครับ ก็ปัญหาของ Binance นั้นไม่ได้มีเพียงแค่การโจมตีจากข่าว FUD เหล่านี้นะครับ Binance ซึ่งเป็นกระดานเทรดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดกำลังจะมีการปลดพนักงานครั้งใหญ่นั่นเองนะครับ เนื่องจากมีปัญหาทางด้านกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบต่างๆที่โดนทั้ง เซกฟ้องหรือกลตฟ้องนั่นเองนะครับ ทาง The Wall Street Journal นะครับ ได้รายงานว่า Binance มีการปลดพนักงานไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ด้านกฎหมายที่ใกล้จะมาถึงนั่นเองนะครับ และหนึ่งในอดีตพนักงานยังได้ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการ lay off หรือว่าการไล่ออกของพนักงานเพิ่มเติมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยเฉพาะในทีมของ Consumer Support นะ เป็นแผนกที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เหมือนข่าวที่แล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพูดถึงเรื่อง เอ ไอ จะมาทำหน้าที่แทนพนักงานใน แผนกของ Consumer Support เนาะของบริษัทหนึ่งนะครับ ก็ เอ ไอ นั้นได้มาตอบแชทแทนให้ข้อมูลลูกค้าแทนนะ ตอนนี้ Binance เริ่ม lay off พนักงานตัวเองออกแล้วนะครับ ซึ่ง ซี เอ็น บี ซี นะครับได้ออกมาคาดการณ์นะว่า Binance จะปลดพนักงานออกมากถึง สามพัน รายหรือว่า สามพัน คนนั่นเองนะ นี่เป็นการคาดการณ์จำนวนเนาะพนักงานที่อาจถูก lay off ออกจากบริษัทของ Binance นั่นเอง หรือว่าพนักงานของ Binance นั่นนะครับก็หวังว่าขอให้ไม่เป็นความจริงนะกัน แต่ก็ไม่แน่ครับเขาพี่ตีซีซี่ออกมาพูดสักขนาดนี้แล้ว ก็น่าจะมีการ lay off พนักงานของเขานั่นแหละครับ ก็ขอให้พี่ๆหรือว่าบุคคลเหล่านั้นที่ถูกเลยพี่ตีซีซี่ lay off ออกไปก็ขอให้โชคดีครับ <laughs> ทำไงได้เนาะมันถ้าไม่จัดการอย่างนี้ก็บริษัทอาจจะไปไม่รอดนั่นเอง โอเคครับ เรามาดูข่าวต่อมานะครับ Ethereum นะครับ Sidechain Genesis นะครับ เปิดตัวบัตรเดบิต Visa Black นะครับที่เชื่อมต่อโดยตรงกับ Crypto Wallet นั่นเองนะครับ ทาง Genesis นะครับได้เปิดตัวเจ้า Genesis Pay นะเป็นการทำการ์ดออกมาเนาะซึ่งเขาได้ระบุว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกการรวมเครือข่ายการชำระเงินแบบกระจายอำนาจกับ processor แบบเดิม หรือว่าบัตร Visa Card Mastercard แบบเดิมๆนะครับที่เราต้องเอาเงินสดเราอะไปใส่ในบัญชีที่อยู่ในบัตรบัตรนั้นนะครับเพื่อใช้จ่ายทั่วไปเนาะซึ่งเขาได้ทำเจ้าตัว Genesis Card ซึ่งเป็นบัตรเดบิต Visa Card แบบ Self Custodian นะ Custodian นะครับเป็นการเชื่อมโยงโดยตรงกับกระเป๋าเงิน On Chain นั่นเอง ก็คิดง่ายๆครับถ้าเรามีเหรียญคริปโตอยู่ใน Wallet อยู่แล้วนะครับเวลาเราเอาบัตรนี้ไปใช้เราก็สามารถใช้จ่ายผ่านเจ้าตัวเหรียญคริปโตของเราได้เลยนะครับโดยการให้บริการของ Genesis นะครับจะเปิดให้ใช้ในสหภาพยุโรปเนาะแล้วก็ อี อี เอ แล้วก็ราชอาณาจักรหรือว่า United States นั่นเองนะครับ แล้วก็ทาง Genesis นะครับได้วางแผนที่จะขยายไปยังสหรัฐอเมริกา บราซิล เม็กซิโก สิงคโปร์ ฮ่องกง ภายในสิ้นปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำธุรกรรมแบบนี้นะครับได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ได้นำมาใช้จ่ายจริงๆแล้วนะครับ โดยทาง Genesis นะครับได้ระบุว่านะครับเขาจะใช้ค่าเงินที่เป็นเหมือนเหรียญ ซี บี ดี ซี ของประเทศเขานะครับที่ใช้ชื่อว่า อี ยู อาร์ อี นั่นเอง ซึ่งเป็นเหรียญ Stable Coin นะครับที่ตรึงราคากับเงินยูโรบนบัตรของ Genesis Genesis Pay เนาะซึ่งกำลังเป็นการทำงานร่วมกับเหรียญ DAI นะซึ่งเป็นเหรียญ Stable Coin อยู่แล้วเนาะโอเคครับ และเขาได้ออกมากล่าวว่าปัจจุบันถ้าไม่มีเหรียญ อี ยู อาร์ อี นะครับก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าฉันคุณไม่สามารถชำระค่าบริการได้เนาะแต่อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาว่า อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในอนาคตหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือพัฒนาเพิ่มนั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีเหรียญ อี ยู อี ยู อาร์ อี หรือว่า Euro Electronic นะครับแต่มีเหรียญ ยู เอส ดี ซี เขาจะถามว่าคุณต้องการ swap ไหม swap เหรียญของคุณหรือเปล่าถ้าเราไม่มีเหรียญ อี ยู อี แต่เราจะต้องใช้จ่ายนะตอนนั้นอ่ะมันจะทำการ swap ให้เองนะครับถ้าเรามีเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะก็สามารถ swap ใช้งานได้เลยโอเคหน้าตาบัตรมันเป็นยังไงเนี่ยแหละครับผมเข้ามาให้ดูแล้วมันก็เหมือนกับบัตรวีซ่าทั่วไปเนาะแต่จะมีลักษณะพิเศษคือตัวบัตรตัวนี้เชื่อมโยงกับกระเป๋า Wallet ของเรานั่นเองนะครับโดยตอนนี้เขากำลังพัฒนาเกี่ยวกับเจ้าตัวแอปบนมือถือด้วยนะเหมือนว่าเหมือนเราโอนเหรียญเข้าแอปตัวนี้และแอปตัวนี้มันเชื่อมกับบัตรวีซ่าของเรานะครับก็สามารถไปใช้จ่ายได้เลยนั่นเองนะครับโดยเราไม่ต้องสนใจว่าเราจะต้องถือเหรียญนั้นเหรียญนี้อย่างเดียวนะไม่จำเป็นต้องมีเหรียญ อี ยู อาร์ อี นะอาจจะมี ยู เอส ดี ซี นะก็สามารถใช้จ่ายได้แล้วนั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับโลกบล็อกเชนที่เข้ามาใช้งานจริงในชีวิตจริงเนาะที่ไม่ใช่ว่ามีไว้สำหรับเทรดซื้อขายกันอย่างเดียวนะครับก็สามารถมาใช้จ่ายในชีวิตจริงได้แล้วนั่นเองนะครับก็รอติดตามดูการพัฒนาตรงจุดนี้เนาะว่าจะเข้ามาสู่ประเทศไทยได้เมื่อไหร่และกระดานเทรดไหนจะเป็นคนใช้หรือใครจะเป็นผู้พัฒนานะครับของประเทศไทยนะเราก็รอใช้อยู่เนาะเผื่ออนาคตเพื่อนๆเหรียญ Luna Classic ดีดไปสู่ไปสู่หนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี้ยก็แต่ละคนนี่ถือขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านเหรียญแน่นอนครับก็ใช้บัตรเดียวครับใช้จ่าย Everything Jingle Bell อาจจะไปรูด Lamborghini มาสักคันสองคันก็ได้นะครับ <laughs> ก็โดยใช้แค่บัตรตัวนี้ใบเดียวเลยโอเคครับเรามาดูข่าวจาก CoinGecko นะครับแต่ที่จริงแล้วคุณ Bitcoin Addict นะ Bitcoin Addict เนี่ยออกมาโพสต์นะครับสิบอันดับเหรียญยอดนิยมของคนไทยนะครับจัดอันดับโดย CoinGecko นะครับซึ่งได้วิเคราะห์ในช่วงเวลาวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นเหรียญชิบะอินุเนาะอันดับสองก็เป็นเหรียญ Baby Doge นะครับอันดับสามเป็นเหรียญ LUNC นะครับอันดับสี่เหรียญแบนอันดับห้าเหรียญ Dream Machine นะครับอันดับหกเป็นไซตามะนะครับเหรียญ Bone Gala Pepe แล้วก็เหรียญ Axie เนาะก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหรียญออกแนวเหรียญมีมเหรียญเกม <laughs> กันบ้างนะ top สามนี่เหรียญมีมล้วนๆนะเอ้ย top สองขออภัย top สองเหรียญมีมล้วนๆนะครับส่วน top อันดับสามนี่เป็นเหรียญ Luna Classic นะเป็นเหรียญของ community นะครับแล้วก็ไทยชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับโอเคครับเราไหนๆก็พูดถึงเหรียญ Luna Classic แล้วเรามาดูเกี่ยวกับ status ของ LUNC กันดีกว่านะครับเรามาดูยอด staking วันนี้นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมียอด staking อยู่ที่หนึ่ง trillion กับอีก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน LUNC นะครับวันนี้ก็มีการ staking เพิ่มไปอีก หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบห้า LUNC นะครับ ก็มี transaction เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น สามแสนหกหมื่น เนาะก็เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วน Top Validator ของเรานะครับ ที่มีคนเข้ามา staking เพิ่มเป็นอันดับต้นๆ ก็จะมีของ Restake อ่าอะไรเนี่ย สักอย่างนะครับ ดูไม่เต็มนะครับ แล้วก็อันดับ สอง ก็เป็น All Node เนาะ Happy Cat นะครับ แล้วก็ Orion นะครับ แล้วก็ของคุณ Crazy นะครับ โอเคครับ ล่าสุด transaction ล่าสุดเนาะมีการ staking มีการ staking เข้าไปในของ node ของ All Node นะ สามร้อย ล้านเหรียญ LUNC กันเลยทีเดียวนะ โอเค เรามาดู total supply กันดีกว่านะครับ total supply นะครับ เมื่อวานมีการ burn ไปมากถึง เจ็ดสิบเก้า ล้าน LUNC กันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนวันนี้มีการ burn LUNC ไปแล้วถึง ห้าสิบสาม ล้าน LUNC นะครับ ก็ยังไม่ครบวันเนาะก็ burn ไปถึง ห้าสิบสาม ล้านแล้วนะครับ ส่วน ยู เอส ที ซี นะครับ เมื่อวานมีการ burn ไปมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ยู เอส ที ซี นะครับ ส่วนวันนี้ก็มีการ burn ไปมากถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ยู เอส ที ซี ไปแล้วนะครับ ก็มีการ burn อย่างต่อเนื่องเนาะ เรามาดูเจ้าตัว ratio กันดีกว่านะครับ ratio ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดีดขึ้นมาอย่างรุนแรงพอสมควรนะ ก็ก่อนหน้านี้เราก็อยู่ที่อะไร สิบสี่จุดเก้า กันมาค่อนข้างยาวนานนะ ตอนนี้ก็ดีดไปที่ สิบห้า แล้วนะครับ หวังว่ายอด staking จะพุ่งไปสู่ สอง trillion ในเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้พุ่ง to the moon กันในเร็วๆวันนะครับ โอเคครับ เรามาดู CoinGlass กันบ้างนะครับ เรามาดูเจ้าตัว Total Liquidation นะครับชาร์ตนะ ว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่มองว่าเหรียญ Luna Classic ตอนนี้จะขึ้นหรือจะลงนั่นเอง เรามาดู short และ long ของเหรียญ LUNC กันดีกว่านะครับ ว่าช่วงเวลานี้ผู้คนหันเหหรือมองไปในทิศทางไหนนะครับ ถึงแม้เหรียญราคาเจ้าตัว LUNC จะลดลงนั่นเองก็ไม่หวั่นครับ ดูจากที่วันนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ก็มีคน long ไปมากถึง สองพัน ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ส่วน short นั้นแทบไม่มีออเดอร์เลยนั่นเอง ส่วนช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าของโซนอเมริกานะ ก็มีคน long ไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ก็มีคน short เพียงแค่ เจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ก็เราก็มองดูแล้วนะครับว่าผู้คนเชื่อมั่นเนาะนักลงทุนสายเทรด day trade เขาเชื่อมั่นว่าเหรียญ Luna Classic นั้นจะพุ่ง to the moon นั่นเองนะครับ ถึงแม้มูลค่าเหรียญของ LUNC จะอยู่หรือว่าจะอยู่ต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดหรือมูลค่าลดลงนั่นเองก็ตามนะครับ โอเคครับ เรามาดูกระแสข่าวหรือว่าข่าวคราวเกี่ยวกับ Luna Classic ในช่วงนี้ดีกว่า หลักๆแล้วก็มีคนพูดถึงเกี่ยวกับ Proposal ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหม่หรอกครับ หัวข้อมัน หัวข้อมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนากระเป๋า หรือว่ากระเป๋า station ของ Luna Classic เองโดยไม่พึ่งพาทีมพัฒนากระเป๋า ของ ที เอฟ แอล นะครับ ก็เขาบอกว่าถึงเวลาบรรลุความเป็นอิสระและความเป็นมืออาชีพอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างกระเป๋าเงินที่เป็นของเราอย่างเต็มรูปแบบนะ ยุติดราม่าทั่วไปนะครับ ก็จบปัญหาเรื่องดราม่าของทางทีม ที เอฟ แอล นะออกไปนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายอะไรต่างๆ ก็จะมีคุณโดคอนอะไรกับทีมงานของเขานะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็นี่เป็นทวิตของคุณ Axel นะ ต่อมาเป็นทวิตของคุณลูน่าลูน่าอุส <laughs> อ่านชื่อผิดตลอดนะครับ ชื่อของคุณพี่เขานะ ก็เป็น Validator ท่านหนึ่งนะครับของ Luna Classic นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้พี่แกได้โหวต No ไปนะครับสำหรับ Proposal เกี่ยวกับการพัฒนากระเป๋า หรือโอนกระเป๋าให้มาเป็นของ Luna Classic เองโดยไม่พึ่ง ที เอฟ แอล นะครับ ตอนนี้เขาได้เข้าใจแล้วว่า Proposal นี้มีจุดประสงค์อะไรนะครับ เพื่อจะใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาขาดความชัดเจนเนาะและรายละเอียดและความสับสนสำหรับชุมชนนะ จึงไม่สามารถโหวต yes ให้ได้นะ หลายๆท่านก็เริ่มออกมาบอกว่าให้โหวต yes สักทีโหวตใช่สักทีตกลงนั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า proposal นี้เขาเป็น proposal อะไรและเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งทีม แอล วัน นะครับ สร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับกระเป๋าเงิน Terra Luna Classic วงเล็บฉบับแก้ไขนะ แบบ เอช ซี ซี นั่นเองนะครับ หลักๆใจความแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับกระเป๋า Terra Classic นะครับ โดยเฉพาะ Station Mobile Station Desktop App เนาะ แล้วก็ Station Extension นั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าตัว Station Mobile Station Desktop ต่างๆ พวกเนี้ยครับ มันพัฒถูกพัฒนาโดยทีม ที เอฟ แอล เนาะ ก็ทีม ที เอฟ แอล เขามีปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นกันไป ก็ตอนนี้ทาง Luna Classic ทีม แอล วัน เราต้องการนำมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับ เพื่อให้มาเป็นของ Terra Classic ของเขาเองนะ โดยไม่ต้องพึ่งพิงหรือว่าอาศัยทีม ที เอฟ แอล นั่นเองนะครับ โดยหลักๆแล้วก็จะมีไปทางเป็น Public Node เนาะ โดยจัดทำขึ้นโดย Node แล้วก็ Rebel Station นะ ซึ่งจัดทำโดย Terra Rebel นั่นเองนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนแล้วสำหรับช่วงนี้นะครับ ในการเป็นโหนดหรือว่าเป็นปลายทางสำหรับ Station และ Station Mobile นะ โอเคครับ โดยการพัฒนาปรับปรุงตัว Station Mobile Station Desktop และก็ Extension ของเราเองนะครับ หลักๆก็คือต้องการไม่ให้ทีม ที เอฟ แอล มาเกี่ยวข้องนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จะได้รับการแก้ไขนะ พวกแอปต่างๆ เวลามันมีปัญหาครับ ก็ได้รับการแก้ไขก็ยาวนานมากถึง หนึ่ง เดือน หรือว่า สามสิบสอง วันนั่นเองกว่าจะแก้ไขได้นะ แต่ถ้าเรามาดูแลเองและพัฒนาเองนะครับ สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้หลังจากที่เราอัปเดตตัวนี้ไปแล้วทันทีภายใน สองถึงสาม วันเองก็โปรเจกต์นี้นะครับก็ได้ระบุไว้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนี่ยนะครับไฮไลท์เป็นสีน้ำตาลเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในการทำเจ้าตัวโปรเจกต์นี้นะครับก็ไม่เสียตังค์ไม่ต้องเอาเงินใน Community Community Pool มาใช้นั่นเองนะครับ โดยเราสามารถสร้างทีม แอล สอง เนาะที่อุทิศตนเพื่อสนับสนุนสนับสนุนพัฒนาผลิตภัณฑ์เจ้าตัวกระเป๋าหรือ Wallet ตัวนี้นะครับที่ควบคุมกำกับโดยทีม แอล วัน นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางทีม แอล วัน แล้วก็ทาง Creator ต่างๆเนาะที่ทำเจ้าตัว Proposal นี้ขึ้นมานะครับ ได้เสนอให้อาจารย์เอฟเวอร์คิมนะครับเป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องโดเมนที่ใช้ในโครงสร้างพื้นฐานของเจ้าตัว Wallet Station ตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับ มีอาจารย์เอฟเวอร์คิมนะครับที่รับผิดชอบดูแลเรื่องโดเมนอยู่ว่าพวก Infrastructure Infrastructure ต่างๆนะครับให้กับกระเป๋า Terra Station ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรครับ พอมีความกระจ่างชัดเจนขึ้นมาก็มีคนมาโหวตให้ทันทีเนาะก็ เก้าสิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โหวตให้ไม่ใช่นะครับ ส่วนไม่ก็แล้ว หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนงดเว้นก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็ No Veto ก็นิดหน่อยนะครับ พอเราดูนะครับเจ้าตัว proposal นี้จะหยุดโหวตในวันที่ ยี่สิบห้า นะดูว่าการเสนอครั้งที่สองนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะ ซึ่งรอบแรกก็ไม่ผ่านนะครับ นี้ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังกันประมาณนี้นั่นเองนะครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้วันอังคารนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ บางคนก็เพิ่งเลิกงานมา บางคนก็กำลังกินข้าวพักผ่อนกันเลย ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ถึงแม้จะมีกระแสดราม่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะทำให้ราคาหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีแกว่งไปบ้างนะครับ ก็หวังว่ามันสดใสในอีกไม่ช้านี้นะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ ฟ้าย่อมสดใสกว่าเดิมเสมอนะครับ โอเคครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ